เอ่อสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เจ้เปิ้ลสายฮากับสิพามาเที่ยวนาเด้อค่ะเด้อนาเจ้เปิ้ลเด้อค่ะเด้อมานี่ก็เป็นทางเลี้ยวเขาเด้อค่ะพี่น้องนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเด้อค่ะเด้อมากับ อันคุณสามีนี่ละนี่ก็เป็นทางเข้าไปนาเด้อค่ะพี่น้อง ขี่เข้าไปจักหน่อยก่อนค่ะ เนี่ยทางไปนาเด้อค่ะพี่น้องก็บ่ไกลจากเฮือนเด้อค่ะห้าร้อยเมตรเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ห้าร้อยเมตรจากเฮือนขี่รถลงมาเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็หนาวหนาวเด้อค่ะพี่น้องหนาวหนาว โอ้ยจะเป็นหนาวคักหนาวแน่ มันก็เริ่มหนาวแล้วค่ะพี่น้องยอดหยอกยอดหยาก
โอ้หมอกเต็มเลยวะ
หมอกเต็มทางเข้ามาหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยวก็มาหาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมีเบอร์โทรอยู่คันพอๆกันก็ นี่ฮอดแล้วจอดจอดจอดสิลงนี่ก่อนค่ะฮอดแล้วพี่น้องฮอดนาแล้ว เอ้ยหนาว เดี๋ยวค่ะเด้อนี่ก็เป็นนาของเจ้เปิ้ลสายฮาเด้อค่ะเด้อ ค่ะนี่อันนี้ก็เป็นเฮือนแม่เราเฮ็ดไว้เด้อค่ะเด้ออีแม่ก็อีพ่อเราเฮ็ดไว้เด้อค่ะ แต่อัน ปีที่แล้วพุ่นละเราเสียค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อพามาชมนาค่ะ บรรยากาศทุ่งนาผุนมีหอดต้นพอกต้นไผ่เพิ่นก็ปลูกหลายอย่างต้นย่อต้นไผ่ ค่ะโอ้ต้นไม้ก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องต้นหมอกหมอกบักม่วง ค่ะพี่น้อง นี่สิพาลงมานาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดมากก็สิพาลงมาเล่นเถียงนาพร้อมพี่น้อง ค่ะ มองนี้กับ กับว่าท่านละคือว่าสิเฮ็ดต่อเติมอีหยังเด้อค่ะเด้อพี่น้องก็ปล่อยไว้จังซี่ล่ะเนาะ ค่ะบ่ท่านละว่าสิลงมาอยู่อยู่ค่ะโอ้ยหนาวพี่น้องนี่มาฮอดนาแล้วพี่น้อง ค่ะ นี่ นั่นเห็นเขาแล้วค่ะพี่น้องเขาก็สิมีแต่หญ้าเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่ไปก็ไปหลายแล้วบ่ได้อยู่เบิ่งนะพี่น้องเนาะย้อนว่าเป็นนั่นนี่เป็นสินก็ไปหาเงินใส่หนี้ใส่สินนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปตามสภาพก่อนค่ะหาอยู่หากินไป หาเสากินคำเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นสระน้ำเด้อค่ะพี่น้องน้องน้ำ ค่ะ น้องน้ำเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อีแม่เจ้าต้นกฐินไปเฮ็ดอีหยัง ไปเฮ็ดอีหยัง
มาเฮ็ดหยัง
นี่เป็นชาวบ้านนะคะ
เอาผักกระเฉดไปให้หมู
โอ้ผักเกษตรไปให้หมู
แม่น
เลี้ยงจักโต
ไม่ หมูอยู่หันเจ็ดโตพุ่นจ้ะ
<laughs> คือหลายแต่โอ
หลายแล้วจังว่ามั้นบ่ได้ขาย
เออบ่ได้ขายแม่นบ่
อืม
เอามันกินผักเกษตรบ่หมู
ไม่ ก็กินไปเบิดนั่นแหละเนาะ
บ่กินไปเบิดเล่นบ่
อืม
โอ้เอามันพออยู่บ่เจ็ดโตก็ได้หน่อยแต่
ไม่เมื่อยแล้ว
<laughs> เมื่อยเมื่อยเป็นอยู่บ่
เมื่อยเป็น
อ้อโอ้ยคนไข้บ่หามีดมาตัดอันเอากระสอบมายัดใส่ยามเอาขึ้นไปมันจังบ่ยากนั่น
คนไข้เนาะ
เออไข่ดอกเฮือนเพิ่นบ่ไกลพี่น้องเฮือนเพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
อืม
ค่ะย่างขึ้นไปก็ฮอดแล้วเด้อพี่น้องสิพาเบิ่งกล้วยมันออกเครือแล้วตัวนี้บ่ได้ลงมาหน้าจักเที่ยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ นั่น ค่ะเดี๋ยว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 สิบอกให้เห็นอันอันสามีมาตัดอันดอกมันออกปีกล้วยออกมันจังอันตรงค่ะพี่น้องมันจังออกเครือ ออกหน่วยหลาย นี่นะคะพี่น้องนี่ก็เป็นเถียงนาเด้อค่ะเด้ออันหนูมาหนูก็มานักมาพากันมานั่งเล่นอยู่นี่ล่ะเกี่ยวเขาเกี่ยว อันหญ้าเกี่ยวอีหยังนะคะเด้อก็พากันมาเล่นเถียงนานี่ล่ะยามมื้อคืนบางเที่ยบรรยากาศดีๆจังซี่เนาะค่ะมีหมู่มีพวกก็พากันลงมาเที่ยวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มานอนเล่นอยู่เถียงนานี่ล่ะแต่ว่า คันมาแต่เจ้าของก็บ่กล้ามา บ่กล้ามานะคะผู้เดียวก็งามหลาย <laughs> ย้านก็ข่มขืน <laughs> บ่เล่นค่ะพี่น้องส่วนมากกับผู้เดียวก็สิบ่ค่อยลงมาค่ะต้องมีหมู่มีพวกลงมานะคะเนาะมาจังม่วนค่ะ แต่ว่าคุณแม่นี่ก็มักลงมาผู้เดียวค่ะคุณแม่ <laughs> มานั่งชมบรรยากาศค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นปลูกต้นอีหยังแหน่ก็สิพานำเบิงนี่ก็เป็นต้นดอกแคพี่น้องสิพามาเบิงดอกแค ดอกแคสีม่วงเด้อค่ะพี่น้องมันออกดอกเนาะโอ้ยลงมาก็สิได้เก็บดอกแคขึ้นไปลวกกินพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะโดนๆเที่ยได้มาหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็อยู่บ่ไกลจากบ้านค่ะประมาณห้าร้อยเมตรขี่รถลงมาคราวเดียวก็ฮอดเด้อค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ดอกแค โอ้ยแม่เอ้ยเห็นแล้วก็ขึ้นฮอดเนาะเบิ่งแน่ ปลูกดอกแคเด้อค่ะพี่น้องก็ดอกแคสีม่วงเนาะค่ะเนาะ ก็งามก็บ่รู้คือกันว่าอีแม่เราก็ปลูกสีม่วงมันมีสีขาวเด้อค่ะพี่น้อง ดอกแคอีกอันนึงก็เป็นสีม่วงเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยยังเห็นก็ยังคิดฮอดแม่เนาะเพิ่นก็จากไปได้ร้อยกว่ามื้อนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นก็เพิ่งเสียเนาะ มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะแม่เฮาผู้ใดก็ฮัก ลืมก็บ่ได้ดอกฮอดมื้อตายพุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เฮาก็มันเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไปเพิ่นเอาเด้อค่ะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นมุ้งกลางมุ้งสงสัยอีพ่อแล้วก็สิลงมานอนนาพร้อมเด้อค่ะพี่น้องบางเที่ยก็เอาควายลงมาเลี้ยงนะคะพี่น้อง ค่ะอยู่บ่บ่อยู่บ่เซาจักเที่ยดอกพ่อพ่อก็ได้จ้อยจ้อย ลูกสาวกลับมาบาดใดเจ้าคือจ้อยแท้ อืมเจ้าอย่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายก็ย้านแต่พ่อเมื่อยเนาะก็ย่างพ่อผู้เดียวก็ได้ <laughs> แฮงเว้าก็แฮงเฮ็ดค่ะพี่น้อง คนมันคนนั่นให้คนสวนเนาะบ่อยู่บ่เซาเขาเดียวก็ไปรับจ้างโกนมันเขาเดียวก็ไปตัดอ้อยอยู่จั่งซั้น นี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งสิพาเบิ่งเถียงนาก็เป็นตาอยู่เด้อค่ะพี่น้องเออมุ้งฮื้อหยังออกมันก็เปลี่ยนเอิดเปิดอยู่นั่นก็เป็นห้องน้ำเด้อค่ะอีแม่เราเฮ็ดไว้ ห้องน้ำค่ะเป็นถูให้ทุกสะทุกสุสุขอนามัยเนาะก็ห้องเนาะ เพิ่นก็มักม่วนมักอิหยังของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดไว้ ปลูกนี่ก็เป็นฝีไม้ฝีมือของเพิ่นนะคะพี่น้องนี่เป็นต้นผักขาพี่น้อง เพิ่นปลูกผักขาเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ก็เป็นต้นหมากเฟืองค่ะหมากเฟือง ต้นหมากเฟืองสิพาส้มเบิ่งว่าเพิ่นปลูกอีหยังเด้อพี่น้องเด้อนำมาเบิ่งต้นผักขาก็มีเอาก็เปลี่ยนดีแท้ผู้ใดมาตัดหญ้าอีพอบ่นี่ เนี่ย เป็นต้นผักขาค่ะ นี่ อันนี้เป็นต้นอหย่างน้อต้นหมากลำไยต้น หมากพร้าวนี่ก็เป็นหน้าเด้อค่ะพี่น้อง หน้าค่ะกำลังสิออกร่วงค่ะบ่ทันละเหลืองเด้อค่ะพี่น้องก็สิบ่ทันละได้มาเกี่ยวเนาะก็สิไปขายของ บ้านลุงพลก่อนกับป้าแตนค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นต้นหมากพร้าว ต้นหมากลิ้นฟ้า ต้นหมากลำไย นี่ ลูกสาวนี่ก็อันตะกี้กับหนูก็เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เป็นผู้ซอยพยาบาล ก็ไปเรียนผู้ซอยพยาบาลก็ไปเฮ็ดงานก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่ซองแม่ป่วยก็ได้ลงมาอยู่บ้านนะคะพี่น้องเด้อ แล้วก็ปลูกเนี่ยฝีไม้ฝีมือเพิ่นต้นบักคอกบักขาม ปลูกไว้ก็เฮาก็มาสิก็เห็นห้อยตีนห้อยมือแม่เนาะค่ะเนาะก็คือฮอด ค่ะก็พามาส้ม นี่ นี่ก็เป็นตะวันนั่นเนาะตะวันที่มีน้องสายอยู่เด้อค่ะเด้อเลี้ยงปลา ค่ะ หนูก็ซื้อปลาซื้อหยังมาปล่อยอยู่ นี่เป็นเถียงนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ เออบางทีอีพอกับลงมามานอนเล่นอยู่เถียงนา เนี่ยค่ะคันผ้ากันอยากมาเล่นอยากม่วนอยากหัวกับมาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวปลา กินข้าวปลา นั่งได้หลายคนอยู่ดอกเนาะ เฮือมุงเฮือบอนออก ค่ะนี่เป็นเถียงนาน้อยเด้อค่ะเด้อ นี่ นั่นหญ้าท่วมเพิ่นว่า อ่า หญ้าท่วมเขาเนาะพี่น้องมายามใดก็คือพอแต่อีแม่แล้วนอนเล่นอยู่นี่ล่ะ นอนไงลูกสาวนวดให้ ค่ะเพิ่นก็บ่หือมุงเนาะนี่ถ้าพ่อนี่ เนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นหม่องอยู่หม่องเศร้า ยามมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องมันฮ้อนก็มีหม่องหลบแดดหลบฝน เบิดหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็ปลูกบักขอกบักเขือขายบักพริกมานั่นค่ะบักอึบักแตง พ่อกับแม่เป็นคนมันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็ถากถางนะคะต้นเสียวเด้อค่ะพี่น้องนี่ ต้นเสียวแล้วก็สิ พาไปเบิง พาไปเบิงอันน้องน้ำค่ะเลี้ยงปลาไว้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะนี่เป็นน้องน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้เพิ่นพุ่นน่ะทำความสะอาดเพิ่นมา บ่ค่อยมีเวลาค่ะพี่น้องก็พากันไปขายสิ่งขายของ โดนเที่ยมากก็มาถากมาถางถากถางแล้วก็ได้ฟ้าวไปซื้อ ปลาสอกปลาสมแจ่วบอกแจ่วบอง เมื่อขายหาเงินเก่าเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นทางทางเด้อค่ะเด้อจังยางสำบาย ค่ะ เป็นใดค่ะสามีขยันขยันเด้อค่ะมันมันค่ะบ่มันก็บ่เอาเด้อค่ะ <laughs> ขี้คร้านก็บ่เอาย้อนมันมันนี่แหละจั่งเอาพี่น้อง อืม ค่ะ ห่มเด้อค่ะห่มเสี่ยวห่มเสี่ยว เป็นหม้องเซาค่ะคันบ่อยากอยู่เทิงเถียงนาก็พากันมานั่งเล่นอยู่ห่ม
หญ้าท่วมหญ้าท่วม
นั่นหญ้าท่วมบ่ได้อยู่จักเที่ยพี่น้อง
หญ้าท่วมเขาไว้เขาดอก
ว้ายมาสร้างว่าแต่บ่ได้ข้าวคือสิได้กินข้าว เออปลูกข้าวก็ได้กินข้าวนั่นตั่ว ปลูกข้าวบ่ได้กินข้าวได้กินหญ้าผัดว่า สิบ่ได้อยู่บ่ฮอดอยู่บ่จักซาวสอบ
มาอยู่ดอก
ว้ายซาวสอบพี่น้อง <laughs> อันนี้หน้าหนูนะพี่น้องได้ซาวสอบแต่ว่าหน้าทางอันหน้าทางอันผัวอีผัวอีสามีนี่ก็สิได้ประมาณจักสอบ
แปดสิบเก้าสิบพุ่นละ
แปดสิบเก้าสิบพุ่นละเพิ่นว่าป๊าดที่โท สิลอยไปขายอยู่เด้อ <laughs> ค่ะมาก็มาถางหยอกถางหญ้านะค่ะพี่น้องอันตะแคนี่แหมมาเป็นตะโยกเขามาไว้ข้างในแต่เฒ่า เบิดหน้าฝนแล้วล่ะเนาะ
อืม
เออตะแคตะกี้ได้อีแม่เราเฮ็ดไว้ก็อีพ่อไว้แต่นั่งเล่นนะคะ นั่นไม้ยังก็เปื่อยออกเบิดแล้วล่ะบ่ได้ยกเข้ามาจักเที่ยบ่ได้อยู่เรือน บ่ได้ลงมาหน้าจักเที่ยถือฝนหลาย ค่ะ
อ่าท่วมงามนะให้เรียกนี่แหละ
โอ้ยตายตายตายงามแต่ให้แหลก บ่เป็นหยังเดี๋ยวเนาะจังเอาของอ้ายมากินก็ได้ <laughs> บ่มุมปีก็ไปเอาของผัวมากินนะคะพี่น้อง ค่ะ แม่นหยัง หืม
เราสลัน
โอ้ยฟันทั่วทีไปเด้อฟันเบิ่งหน้าเบิ่งหลังให้เด้อไปถือกทอเด้เฒ่าเออ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นธรรมชาตินะคะเนาะมาจังซี่ก็เฮากับ หนูก็บ่ค่อยอยากถาง <laughs> หยอกถางหญ้าดอกพี่น้อง มีแต่อันนั้นอีสามีถางค่ะมีแต่ผัวถาง เออให้มันเฮ็ดไปเนาะ เฮาก็มีหน้าที่เฮ็ดก็อยู่แนวกอกแนวกินให้กินเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่ม่มผัวคือเก่า <laughs> บ่ม่มสามีคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวคือเก่าค่ะพี่น้องก็อย่ามันดีแล้วจังเอา บ่ถิ่มบ่ปาเด้อพี่น้องเด้อสิไปมักผู้นั้นมักผู้นี้ก็บ่ไปมักค่ะสามีสามสามีอีสันดีแล้วนะเห็นบ่พุ่น มันขยอขยันฮอดยามเฮ็ดนาก็ไปเฮ็ดเด้อพี่น้อง เบิดหน้านาแล้วก็พาไปขับสิบล้อ <laughs> ไปขับสิบล้อขึ้นนอนทั้งสิบล้อบาดใดนี่ฝันแต่ไหลลงข้างทางพี่น้องมันคันใหญ่เนาะย้าน ค่ะ ก็ไปสิบขับสิบล้อแน่ ค่ะก็มาขายของอยู่ตลาดแน่เนาะแม่ก็เฒ่าแล้วแม่เพิ่นก็ได้ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปขับสิบล้อก็กลับมาค้าขายเด้อค่ะอยู่บ้าน เบิ่งแยงผู้เฒ่าเนาะก็จากไปทีละคนสองคนนี่ล่ะเบิ่งแยงกันไป ก็บ่บ่เพิ่นบ่โตนี่ล่ะก็บ่ได้ว่าแต่เพิ่นดอกหาถึงข้าวเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องเฮาก็อยู่ให้มีความสุข เห็นต้นขอกต้นแค่โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งถอกตรงไห้ตรงหน้ามีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้มีหอดผักหวานเพิ่นว่าปาดพุ่นน่ะเฮาก็นั่งเทิงเถียงนาส่วนมากสิพากันนั่งเทิงเถียงนาผักหวานออกอยู่บ่เฒ่า โอ้ผักหวานสองยอดนึง พี่น้อง ที่แม่เราปลูกไว้หลายต้นอยู่เด้อพี่น้องข่อยบ่ค่อยได้ลงมาเบิ่งมันก็สิมีตายแน่ล่ะเนาะ ลูกสาวก็ต้องสู้ๆหาเงินใส่หนี้แล้วหนูก็สิสำบายค่ะพี่น้องว่าแต่เบิดค่างวดรถกระบะหนูนี่ล่ะ ค่ะ แม่บ่สบายเนาะเอามาปัวเพิ่น โอ้ยพี่น้องมึงแหน่เพิ่นปลูกผักหวานน่ะมึงแหน่ยอดอ่อนๆพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องมึงแหน่พุ่นน่ะ อุ้ยเนาะ บัดนี้ต้นมันใหญ่เด้อค่ะพี่น้องนี่นี่ ต้นมันใหญ่มันสูงแล้วนี่เนาะ เออคอยฟันคอยหยังมันสิแตกไปนะพี่น้องเนาะ มันตายบ่เถาะ
อืม
ต้นบักลิ้นฟ้าตายบ่มันสิแตกขึ้นอยู่เลยน่ะอ้ายนั่นข้างล่างเห็นบ่นั่น
เออข้างล่างบ่ตาย
โอ้ข้างล่างบ่ตายตายแต่เงามันเนาะเป็นหยังคือตายวะ อืมมันฮ้อนแดดบ่
เอาละ
โอ้ยแต่เสียดายพี่น้องสิได้กินหมากก็บ่ได้กินเนาะ มันบ่มีคนเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะมันเฮ็ดนำบ่ทัน คันบ่มีหนี้มีสินก็สิได้โอ้ยสำบายเลยพี่น้องเอ้ย ได้มาให้มาหน้าก็เต็มที่ ค่ะแต่บ่มีสิ <laughs> อันบ่มีสีมีสินก็บ่ได้ไปบ้านลุงพลคือว่าล่ะเนาะเป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่ล่ะแต่ไปอยู่ก็สิบ่ได้ไปอยู่นอนนำข้างทางจังซั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็ลำบากสู้ไปก่อนนี่ล่ะชีวิตต้นผักหวอกผักหวาน ค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆเด้อค่ะพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ทางพุ่นเนาะพุ่นเห็นแสงบ่พี่น้อง อืม ตายมีดอันหลุยมาใส่ปากกูซะ <laughs> ข้าแต่ถ่ายทำเนาะเออ ยืนอยู่หลังสุนมีดเขาก็ฟันอยู่ไวไวอยู่ อืม กระแปนนะคะพี่น้องเข้ามาเนาะก็เฮ็ดได้เท่าละนิดเท่าละหน่อย ค่ะ สามีก็รับมีดโคมโคมเด้ ฟันชุดชุดชุดขาดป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 ดต่อขาดแต่หางย่านเมียอยู่เด้อค่ะ ค่ะ ย่านบ่ย่านอ้ายถามถามแน่ ย่านเมียอยู่บ่
อืม
ไม่มาบอกว่าหนากูแท้
อย่างนี้ตามเนี่ยเป็นพี่น้องเนาะ
ไม่ มาบอกคือแต่เมียบ่เป็นพี่น้องบาดที่นี่
ในมั่งพ่อกันเว้ย
โอ้ โอ้ยใหญ่มาจังพอกัน มาบอกไปเต้นจัดหนักแต่ตอนแรกนี่กูขามึงเนี่ย <laughs> โอ้ยพี่น้องก็จักสิเซวไปหลายอยู่กันสองคนผัวเมียก็เซวกันไปนี่แหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เซวกันไปอ้อมอ้อมแอมแอมซ้ำคำเนาะหม่อมแรงหม่อมง่ายไป แต่ละมือแต่ละเว้น ป้าไปให้ไปหน้าทางหยอกทางหญ้า เลื่อยเครื่องก็มีอยู่เด้อค่ะพี่น้องเนาะปกติเอามาตัดเป็นมันก็สิตัดได้แต่หญ้าเด้อค่ะเลื่อยเครื่อง เลื่อยตัดหญ้า อันพวกต้นไม้ใหญ่เขาก็ตัดใส่มีดตัดเอาเด้อค่ะพี่น้อง
ของเน่าเป็นหมากเร็วของเน่า
เออบักนาวเป็นหมากแล้วบ่บ่ไอชาติ โอ้เจ้านี่เนาะจะมันหูคักหูแน่เนาะหูจนข่อยด่าซุมื้อ <laughs> บ่ได้ด่าผัว อยู่บ่ได้กับพี่น้องมันยาม <laughs> อืม ค่ะ เออก็ย่างนำก้นเขาไปเนาะ อืมผู้เขาพาสร้างพาเฮ็ดเนาะกับเขาเป็นสร้างเท้าหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาเว้าจั่งใดก็เงียบจักหน่อยก่อนเขาเงียบแล้วเราจั่งเถียง <laughs> เป็นเทคนิคเด้อค่ะพี่น้องเอาไปเถียงบาดมันสูนเด้อค่ะพี่น้องเออต้องให้มันเซาสูนก่อนจั่งเถียงมันมันจั่งบ่ปาก <laughs>
โอ้ต้นมีตายแล้ว
อ้าวต้นบักมี่ตายบัดทีนี้อ่ะแปลกอยู่เดะเนาะต้นบักลิ้นฟ้าตายต้นบักมี่ตายเนาะมันแห้งมันแล้งปานนั้นบ่ฮึมันก็คือใหญ่แล้วโอ้ยอีแม่ข้อยปลูกไว้มึงแหน่โอ้ยต้นบักนาวเป็นหมากแล้วบ่เฒ่าโอ้ยนี่เป็นห้องน้ำแล้วค่ะพี่น้อง
นี่มาก่อน
ค่ะ โอ้ยเบิ่งแหน่ออกหมากออกหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ยหากบ่มีเวลามาได้เก็บดอกค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแหน่พู้นน่ะป๊าดต้นบักนาวมันต้นใหญ่แหละ
สองหน่อย
ก็สองหน่วยหลายหน่วยอยู่พี่น้องพู้นน่ะพู้นน่ะมาเบิ่งบักนาวโอ
ข้าง้ใต้
ยข้างใต้ก็มีผัวว่าพู้นน่ะโอ้ยข้อยคือฮักเจ้าหลายแต่อ้าย <laughs> พู้นน่ะป๊าดบักนาวพี่น้องบักนาวบักนาวออกหลายหน่วยเด้อค่ะอีแม่เลาปลูกไว้เด้อค่ะเด้อเบิ่งแหน่โอ้ยเนาะข้อยก็จะแม่นคิดฮอดเจ้าเด้อแม่เด้อพู้นน่ะคิดฮอดหลายมีแต่บักนาวบักนาวออกหน่วยหลายแล้วค่ะอยู่ข้างใต้ก็มีค่ะพี่น้องมันก็ต้นใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะไอ้ย่างนำก้นไปนี่ล่ะจักสิเฮ็ดอิหยังค่ะตัดเบิ่งเขาตัดหยอกตัดหญ้าไปอันนี้เป็นสระน้ำเด้อค่ะสระน้ำหนูนี่แหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยงปลาค่ะเอาปลาแต่ผอกแต่เพี้ยนปลาหนอกปลานิ่นเนาะฮอดหน้าสงกรานต์เด้อพี่น้องม่วนยาวค่ะแตกโคบๆอยู่เนี่ยค่ะพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ยดูดมาดูดเอาแนวอันมาสูบน้ำเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยทางลงมันก็พังเบิดแล้วล่ะมาถึงรุ่นลูกมันก็เนาะบ่ได้มัน <laughs> ปานใดบ่ค่อยได้อยู่ค่ะก็คอยเฮ็ดไปนี่ล่ะป้าทิโทบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะเนาะหกหลายคนอืมว่าสิชวนเพิ่นไปเบิ่งอันอันแห่เรืออันอันเขาเจ้าแห่เรืออยู่กุมภาวาจักสิพาไปบ่บุนี่อ่าค่ะอันนี้ก็เป็นพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ทางนี้นะคะอันนี้ก็เป็นน้องน้ำเด้อค่ะเด้อน้องน้ำแม่เพิ่นเฮ็ดไว้เด้อค่ะพอน้องน้ำก็ยาวไปฮอดพุ่นล่ะค่ะพุ่นเพิ่นก็สิเอาปลามาลงไว้เด้อค่ะเด้อหนูนั่นสิแต่กี้ไปเฮ็ดงานอยู่ก็สิได้ลงมาค่ะก็สิลงมายามสงกรานต์แหน่ปีใหม่แหน่แต่ว่าสงกรานต์นี่เพิ่นสิสูบน้ำเด้อค่ะเด้อผักบุ้งก็ยอดงามงามเด้อพี่น้องมื้อนี้อ้วนก็อ้วนมื้อนี้พุ่นโอ้ยพุ่นน่ะเออเป็นสายามนั้นเพิ่นก็สูบน้ำกินปลากินหยังเผากันอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องเผาปลาเนาะม่วนแตกยาวๆโคบโคบเห็นสิพาพี่น้องย่างลงไปฮอดสุดพูนสุดหน้าเจ้าของพุ่นกะไกลอยู่เด้อพี่น้องค่ะอืมเอาล่ะมันสิฟันปากเมียให้เมียขึ้นไปก่อน ให้ลาขึ้นไปก่อนอ้าย อืมให้ลาขึ้นไปก่อน อ้ายเอ้ย
เห็นไหม
เอาไปแล้วแม่โอ้คือบ่ม่วนแท้ว่า เนาะยามมันเฮ็ดเวียกอะมันมันออกเสียงอย่างใดก็ต้องทนนะพี่น้อง อืม มึงดูเสียวสิย่างออกไปจักบาทกันให้เพิ่นอันพาไปเบิ่งอัน หน้าจักบาทก่อนก็สิได้เมื่อได้อพี่น้อง
สบายงานเลยน่า
ย่าครับ <laughs> เพิ่นว่าสิได้กินข้าวบ่พี่น้องอ่าสามีว่าสิได้กินข้าวบ่พี่น้องพุ่นน่ะมีแต่หญ้ามันก็หญ้าอีแหละพี่น้องโอ้ยแต่ได้ตนแท้แต่ว่าไปเบิ่งหน้าทางสามีพุ่นก็ยาวไปลงพุ่นอันอัดลาดพุ่นละไปฮอดวัดถ้ำพระเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะหน้าก็ได้พูดก็สิพาย่างไปมันก็ไกลเด้อค่ะพี่น้องก็เบิ่งเอาซ้ำนี่แหละเนาะค่ะผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยวหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็มาเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าบผู้ใดมารอแต่นั่งโตดหมดอยู่ อืม อ่านเมื่อไรเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะนำเสนอมาเบิ่งทงไห้ทงหน้าเด้อค่ะเด้อทางไห้ทางหน้ากระถางในซ้ำนี้ก่อนต้องไปค้าขายง่ายมือก่อนค่ะซื้อของไปขายอยู่บ้านลุงพลป้าแตนก่อนเนาะพี่น้องเด้อจังใดก็ติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ